สวัสดีค่ะ แฟนๆกอบอพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
เอางี้เดี๋ยวรีแลนให้ฟังคอมเมนต์ที่มาว่าพี่บุ๋มอะว่าแบบพี่อะไรนะแฟนผู้ชายไม่ไม่รู้สึกรำคาญเหรอเสียงผู้หญิงจะจะจะขนาดเนี้ย
เอาของความในใจซิว่ารู้สึกไง
บอกว่าอย่าไปว่าเขาไม่ดี
ไม่ใช่เราอะรู้สึกยังไง
ที่เสียงมีแฟนเสียงแจ๊ะแจ๊ะ
บอกว่าชอบสิ เป็นอย่างแรกเลยนะที่ชอบ เสียงอะ
คืออะไรอ่ะ
เขินเหรอ
คืออะไรอ่ะ อันนี้แสดงหรือจริงๆเอาความจริง
จริงๆเดี๋ยวนี่อย่างนี้ก็ที่บ้านอ่ะที่บ้านพี่อ่ะ
อุ้ยไม่เคยรู้เลย
พูดดังกว่านี้เพราะข้างหลังเขาพูดดังกว่าเรา
เออเขาพูดดังกว่าเราอีกอ่ะ
จะบอกว่าที่บ้านอ่ะพี่กับน้องก็ก็เสียงเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อแรงมากเขินแทนคนเขินแทนละนี่แม่คนถือกล้องยังเขินเลยความจับผมนั้น ตัวแม่ไงเรามาเป็นตัวแม่ หมื่นสองสิบสองจุดเจ็ดเค ไม่แต่ตอนที่พี่บุ๋มเล่านะขอพูดเองพี่บุ๋มบอกว่าโถเขาชอบค่ะอีควาย
บ้า ไม่ดี
แม่ พี่บุ๋มพูดอย่างนี้
ไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นเลยผู้ชายไม่ชอบ
ผู้ชายไม่ชอบ เราแค่เราอรรถรส
เราอรรถรสเฉยๆ
พี่พีพ่อไมโครเวฟเขินแท้
คืออะไรอ่ะโอ้ย
แบบอุ่นไง
อุ่น
อบอุ่นไมโครเวฟมันอุ่นไง สิบสามจุดสามเค แล้วอะคืออะไรอะ
ฉันไลน์แทบตายนึกออกปะ
จริงๆ
คนดูยี่สิบ
เอ็นดูพี่พีทไม่ให้พูดคำหยาบชอบสองคนเลยค่ะโครงการพี่แก้มบุ๋มชนะแล้ว
แรกเลยนะ ไม่ไม่เรื่องอะไรนะเสียงแป่นๆอย่างนี้เราเราไงเราเรารู้สึกไงนะ
เป็น
ชอบ จริง
เฮ้ยดีว่ะเวลาผู้ชาย
ๆไม่ก็เวลาคุยโทรศัพท์เสียงมันแบบน่ารักดีอะ
แล้วเดี๋ยวนี้
ก็ยังน่ารักอยู่แต่หนูชอบ
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ